สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ Nnine คือสภาพตอนเนี้ยคือแบบผมเพิ่งตื่นด้วยแล้วแบบมันมีของมาส่ง ผมไม่บอกหรอกมันคืออะไร ผมไม่บอกเด็ดขาดมันคืออะไร เห็นไหม ไอ้ตีนไม่เกี่ยวกัน นี่ ก็คือแม่ผมสั่งไว้เอาไว้นั่นเอง แล้วก็สั่งมา3ตัว ตังค์เยอะมาก <laughs> สั่งไว้ทำไมไม่รู้เยอะ แต่ผมก็เปิดไปแล้วล่ะมาดูกัน โอ้ เดี๋ยวก่อนแป๊บนึง นี่ หน้าตามันก็จะเป็นประมาณเนี้ย อันนี้คือเขาไม่ได้จ่ายหรือเขาก็ไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ไม่ได้เป็นอะไร แม่กูซื้อมาก็จะถ่ายเก็บไว้ ไม่มีอะไร ชะเด เปิดออกมา มีกำแพงนกบินสุด ระเบิดปะวะ วางไว้ อันนี้อะไร อันนี้ คู่มือการใช้ พัดลมไอเย็นว้าวมีคู่มือการใช้ เด็กไทยอย่างเราแล้วไม่เอาหรอกอันนี้ ที่ใส่ยาไอ <coughs> ไม่ใช่ละ สภาพด้านในก็จะประมาณนี้แล้วเนาะ นั่นตัวข้างโอ้ยพัดลม เดี๋ยวจะมีตีนอยู่ ตูมแห่ไม่ใช่ละ เดี๋ยวขออนุญาต หยิบไอ้นี่แป๊บนึง คือช่วงนี้มันก็ไม่มีอะไรทำเว้ย แล้วแบบเขาบอกว่าเข้าหน้าฝน ผมก็แบบเอ๊ะมันหน้าฝนจริงเหรอวะร้อนชิบหายเลยมันฝนยังไงของมันวะ คู่มือการใช้ จะมาอ่านพร้อมกัน Product นั่นแหละ อ่านแม่งเป็นวันเดียว อ่านว่า Espeto Tono Patulum ไม่ใช่ละ เทียบแล้วเปิดได้เลยโอเค ถ้าเราก็จะมานั่งเปิดที่นี่เลย มาลองเปิดที่นี่เดี๋ยว ไอ้นั่นกูไปไหนแล้ว ไอ้ที่เปิดกายสิทธิ์กู ฮัลโหลอยู่ไหนจ้าที่เปิดกายสิทธิ์ นี่ก็นั่งทับหายไปแล้วนะ ขอเวลานอกอ่ะรู้แล้วมันอยู่ไหน นั่งทับมันอยู่ ที่เปิดกายสิทธิ์มันคืออะไรน่ะเหรอ อยากรู้เราจะบอกให้ก็ได้ไม่มีใครอยากรู้หรอก ที่ตะไบเล็บ โอ้เกะทุรักทุเลมากแป๊บนะฮันแน่มันโดนเปิดออกแล้วมันคืออะไรมาดูกันมาดูพร้อมกัน อ๋อมันคือล้อ มันคือล้อเฮ้ แค่เนี้ย แล้วก็เสียบปลั๊กเหรอแล้วก็ใช้น่าใช้ได้เลยอันนี้ก็น่าเป็นแบบ ทำความเย็น เปิดได้แบบ อ่ะเดี๋ยวค่อยเปิดแล้วกัน อันนี้สลับ เปิด low high medium low เปิดปิด high ฮัลโหลอ๋อไม่ใช่ high แบบนั้น medium วะเล็บยาวไม่ได้ตัด มี low แล้วก็มี on off ปกตินะครับผมไม่มีอะไร ทำไมเขาพูดเหมือนเขาจ้างกูเลยวะ ถ้าอยากรู้มันจะหน้าตาเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมจะขึ้นให้หน้าตาเป็นแบบนี้ เห็นไหม ไม่รู้จักเว้ย ไม่ได้ทำข้อมูลไม่ได้ทำ research มา แม่เขาอยากให้เราใช้โอเคเราลองมาใช้ขอบคุณครับแม่ด้วยความปรารถนาดีจาก my mom เข้ามาดูอะไรกันเนี่ย <laughs> เข้ามาดูอีคนบ่นเนี่ยไอเนี่ยโอ้ดูหน้าปัดพัดลมมัน <gasps> นี่มันหน้าปัดพัดลม โอเคแล้วถ้าเวลาใช้นี่คือยังไงก็คือเปิดแล้วก็ไอ้นี่ใส่ปั๊บแล้วก็ไอ้นี่จะลงไว้นี่เพื่อทำกระสุนกงจักรข้างในแล้วก็ปล่อยมาทางเนี้ยเหรอ นี่คืออะไร อันนี้คือมันบอกว่าจุดเติมน้ำแข็ง ด้านหลังมีอะไรปะวะ ไม่มีอะไรมีแต่กระเป๋ากู แล้วก็โซนของเล่นเรา เดี๋ยวขอลองเทสแป๊บนึงแล้วกันสวิช แล้วกูก็มันต้องมานั่งแกะอีเนี่ย เงียบ ดู เห็นไหม เวลาซื้อของใหม่มาใช้เราขี้เกียจแกะมา มีมือข้างเดียวแล้วก็ ชิง มันดูตะลึงตรงไหนนะฮะ <laughs> ตัดตอนนี้เราก็ได้ทำการเสียบปลั๊กเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ไม่ใช่ดิ นั่นไม่ใช่ไม่เกี่ยว นี่มาดูกันมันบอกว่า เปิด เอา low หรือ high ดี เอา high แม่งเลย กลิ่นของใหม่ เห็นไหม พระเจ้า สายมันพลาดไปอย่างนี้เพราะงั้นเดี๋ยวค่อยเอาไปเสียบตรงนู้น โล อันนี้น่าจะประมาณพัดลมเบอร์2อันนี้พัดลมเบอร์3มี high กับ low แล้วก็มี medium เหมือนพัดลมปกติเลย ถ้าเปรียบก็คือเบอร์1เบอร์2เบอร์3ใช่ไหมเออรู้จะมาไล่ฟังทำไมเนี่ย <laughs> นี่คืออะไร ไม่มี ถ้ามีเราจะเอามาใส่ตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็เปิด เพราะงั้นตอนนี้ยังไม่มี อยากดูไหม อยากดูไหม อยากดูไหมถ้าใส่นี่มันจะเย็นขนาดไหน ได้รอก่อนสัก3 ชั่วโมง <laughs> เดี๋ยวไปใส่น้ำเลย โอเคทุกคน เดี๋ยวตัดภาพไปตอนที่ ใส่แล้ว เติมน้ำมันแล้วกันเนาะ เฮ้ยอยากรู้อ่ะ ผ่านไปราวๆชั่วโมงได้ป่าวะน่าจะชั่วโมงแหละ ไปเดี๋ยวไปดูกันเดี๋ยว มืดเชียว สาบานเรียกบ้าน นะไม่อยากประจานบ้านตัวเองเลย <coughs> จุดตู้ไหนวะ เปิดไฟเหมือนไม่ได้เปิด ฮัลโหล เฮ้ย เฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วเฮ้ย โอ้เย็นเย็นเย็น ตะแดง มืดเชียว ไป ต้อง เอาปิดเครื่องก่อนไอ้ ไม่ต้องห่วงครับ ค่อยไปอันนี้คือผมแอบใส่น้ำเข้าไปหน่อยแล้วตอนแรก รู้ว่ามันทำงานยังไงมันจะเย็นไหม มาดูกัน เอาที่ดูก่อน เฮ้ย มันได้ไอเย็นอะ สัมผัสถึงความหนาวเออเอ้ยแม่งเย็นจริงว่ะ อ๋อ ถึงมันจะมีเสียงถึงมันจะนานกว่ามันจะไอเนี่ย คุ้มละ <laughs> สุดยอด แม่บอกว่ามันเป็นของถูกแต่คุ้มสุดยอดครับก็ถ้าอยากให้รีวิวอะไรก็ บอกผมได้นะ <laughs> เอาละขอบคุณที่เข้ามาดูกันด้วยนะครับทุกคนสำหรับการรีวิวพัดลม แอร์ไอเย็นใช่ไหม ใช่แหละ <laughs> ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูกันด้วยนะครับ See you, have a nice day เป็นวันที่ดีมีความสุขมากๆนะ แล้วก็บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย